สวัสดีค่ะฮุนไดบางนา Roadshow ครั้งแรกของปีมะโรง 2567 ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ค่ะพลอยและเพื่อนๆที่ปรึกษาการขายจากโชว์รูมฮุนไดบางนา พร้อมที่จะให้คำแนะนำจากรถทั้งสองรุ่นนี้เลยค่ะ ทั้งคู่มากับข้อเสนอใหม่ล่าสุดที่ไม่ควรพลาด ใครที่เดินอยู่แถวนี้ก็มาชมได้เลยนะคะ Staria ดีเซล 2.2 เกียร์กดปุ่ม Shift by Wire 8 speed ราคาเริ่มต้นที่ 1,799,000 บาท และคันนี้ Star S ราคา 2,099,000 บาท สีเทาดำ Graphite Grey Metallic นี้นะคะ จะมาพร้อมกับภายในสีดำนะคะ ย้ำนะคะ สเกิร์ตล่างรอบคันติดมาให้ไม่เพิ่มราคา Staria เฉพาะ Star S และ 10S ดอกเบี้ยพิเศษ 0.99 ผ่อน 36 งวดพร้อมจ่ายงวดแรก ฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนาน 1 ปี และสำหรับลูกค้าเดิมฮุนไดส่วนลดเพิ่ม 20,000 บาทค่ะ Stargazer เบนซิน SmartStream-G 1.5 เกียร์ IVT ราคาเริ่มต้นที่ 769,000 บาท นี่ก็ใกล้จะครบปีแรกแล้วนะคะ ที่จำหน่ายในเมืองไทย คันนี้ Stargazer Smart 6 ที่นั่ง หลังคาธรรมดา 889,000 บาท หลังคาดำราคาเพิ่ม 99,000 บาท สีภายนอกของ Smart 6 ที่นั่งที่สามารถเลือกหลังคาสีดำได้คือ สีขาวและสีบรอนซ์เงิน ด้วยเหตุนี้ราคาจึงแตะ 900,000 บาทแล้ว เพราะเพิ่มราคา 20,000 บาทจากราคาปกติของ Smart 6 ที่นั่งค่ะ และสำหรับข้อเสนอจาก Stargazer ทุกรุ่น ยกเว้น Stargazer X ดอกเบี้ยพิเศษ 0% สำหรับเงื่อนไขดาวน์ 25% ผ่อนสูงสุด 72 เดือนพร้อมจ่ายงวดแรก ฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนาน 1 ปี ฟรีค่าแรงเช็คระยะ 2 ปีหรือ 40,000 กิโลเมตร และสำหรับลูกค้าเดิมฮุนไดส่วนลดเพิ่ม 10,000 บาท Staria และ Stargazer ทั้ง 2 รุ่น เรามีรถส่งมอบให้ลูกค้าได้เลยค่ะ แต่ควรรีบดีกว่าค่ะ เพราะฮุนไดบางนา Roadshow นี้มีตั้งแต่วันนี้ถึง 19 กุมภานี้เท่านั้นที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ค่ะ เราอยู่กันที่ชั้นหนึ่งเลยนะคะ ไม่ใช่ชั้นอื่น ที่ปรึกษาการขายทุกคนยินดีพร้อมให้ความสะดวกทุกประการให้กับทุกท่านค่ะ มาพบกับเราฮุนไดบางนา Roadshow ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ให้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ